เกมเริ่มครับเป็นทางด้านของทีมเยือนครับเขี่ยก่อนแล้วเปิดยาวมาจังหวะนี้ข้างหน้าหม่งทิ้งออกมาได้แล้วหมุนบนหนึ่งจังหวะยังได้อยู่ครับตรงกลางลาว,วิทให้ออกมาตรงนี้ธนากรข้างหน้าเตียโก้จับบอลล่านอีกแล้วแล้วบอลไหลามาเข้าทางแมยังได้ยิงอยู่จังหวะนี้โอ้โหโห,หลุดกรอบออกไปครับอ่าทางด้านของวราย,ยุดกลับหน้าครับโอกาสแรกของเจ้าตัวนี้ เลือกโยนมาวัดกันข้างหน้าแล้วผ่านมาได้ด้วยครับเอาเลยครับชาวินชาวินถึงบอลแล้วให้มาข้างในตรงนี้บอลวงได้โวงแล้วบอลหลุดออกกรอบไปครันมาชาวินชาวินพยายามจะไปเองครับชาวินตัดเข้าในมาแล้วยิงตรงนี้โอ้ต้องปัดไว้ก่อนเลยครับกลางกันไม่แห่ไม่เข้าใจกันครับแต่ยังได้ครับเจฟเฟนเจฟเฟน มามอสกิโตมีโอกาสได้ขวาตรงนี้เป่าไปหน่อยครับแม่รับสบายครับบรินจอดตัวเองแล้วสุดท้ายทันทีสอนเตะอัดแล้วบอนไม่ออกด้วยครับเตะทิ้งขึ้นมาก็ยังไม่ดีแล้วโอ้จับลั่นตรงนี้ให้มาข้างหน้าแล้วมีโอกาสได้ยิงโอ้ยังไม่ได้ครับจะกว่าปากเข้าในมาครับมีแยุทธ์น่าจะฉุชันแลมนุ่ผู้ชมนะครับจะให้มาจะหว่านจริงครับ พยายามจะไปครับยังได้ครับพานุพงแล้วยกมาตรงนี้ไม่มีใครครับของสพมงตรงนี้โอ้โหได้เรื่องครับตรงนี้บอลยังไงครับมองข้างในแล้วเปิดมาได้โขกเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชาวินโอ้จังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ไปสก,กัดพลาดครับสุดท้ายบอลมาเข้าทางของหนองผู้พิแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้ชาวิน จังหวะเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามาลอนก็ไม่กล้าเข้าลึกนะครับเพราะจังหวะก็วนตัวๆกันอยู่นะครับสุดท้ายครับจากลาวุธก็มีโอกาสเปิดมาตรงนี้ครับชาวินเนี้ยโฉบเข้ามาโมงได้ก่อนทุนสมพลครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยังฝากได้ครับเดียโก้ออสิโตออกซ้ายมาครับพนรละพนรละตัดใจยิงเองแล้วโอ้ยยังดีครับยังดียังเซฟไว้ได้ครับครินุชอนแล้วมีโอกาสมวานอุพงได้กิงตรงนี้ตรงตัวครับแล้วอุ้ยให้บอลไม่ดีครับ ชาวินชาวินมีโอกาสแล้วโอ้ยยิงยังไม่ได้ครับเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วมีโอกาสได้จบตรงนี้โอ้ยยิงรอดขานแล้วกับธีรพงศ์แต่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โจังหวะม,มือมลื่นครับตรงนี้จิษดาเลสกิฟเจฟเฟนครับแล้วชลวิทย์เปิดออกซ้ายมาแล้วบอลโนชนกันล้มตรงนี้พุทธศินไม่ว่าอะไรสุดท้ายตัดสินใจเป่าจบเกมครึ่งแรกไปเลยครับ จบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของทีมเยือนนะครับ e หนองบัวพิทยาเอฟซีครับขึ้นนำไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ะครับจากประตูของชาวินทีลนะวัดศรีนะครับผมเอาครับ <ST AR ASS> เริ่มเกมครึ่งหลังครับเป็นเจ้าบ้านครับบุกจากขวาไปซ้ายบ้างครับบอลให้มาวัดเกมรับนี่ปัดกันอยู่เต็มไปหมดครับแล้วจวังหวะ เปิดไปที่เสาสองแล้วบอลไม่ถึงแต่ว่าตรงหน้ายังมีโอ้โหยิงตรงนี้เหลือเชื่อครับติดเซฟของปรินคุณจรครับโอ,รโอ้โหมาโลซินวาขมหัวจังหวะครับดนประตูตีเสมอตั้งแต่ต้นครึ่งหลังครับแต่ว่าฝันยังไม่ถึงครับโดนปรินถุชนดับฝันไปก่อนครับนี่ครับออกมาไวครับจังหวะนี้ มาชลวิทย์ตัวที่สองคนแต่ยังให้ไม่ได้ไม,ไไม่ล้ำด้วยครับอ้าวแลเดี๋ยโก้มอสกิโตมีโอกาสได้ปั่นขวาตรงนี้หรือว่าช่วยโอกาสนะครับแต่ว่ายังเบาไปครับไม่เป็นปัญหาอะไรสำหรับบริณุจรเนี่ยตรงนี้จังหวะตว,วัดตกของชลวิทย์ครับอยู่อยู่ก็หลุดมาเฉยเลยครับมีโอกาสก็ลองนะครับสำหรับเดียโก้มอสกิโตมาแล้วเปิดมาได้ด้วยครับอ้าวเลยครับวีไลยยุด มองข้างในแล้ววิรยุทธ์ข้างในเพื่อนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ล็อกมาหนึ่งจังหวะแล้ววิรยุทธ์มีจังหวะได้สับด้วยใช้ตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองมาดูต่อศูนย์ครับโอ้ความยอดเยี่ยมของวิรยุทธ์ครับตรงนี้วิรยุทธ์สีวิชัยดูจังหวะอีกทีครับเนี้ยล็อกเองสุดท้ายยิงไปติดทางด้านของมาลอนสินวาครับเข้าประตูไปเลยครับ พื่อนไม่มีก็จัดการเองเลยครับตรงนี้ขอ,อครับชนาเป็นกับชลวิทย์หนึ่งสองแล้วมีโอกาสได้เปิดตรงนี้พื้นที่เปิดเข้ามาตันไปไโ,โอ้หเอาจนได้ครับประตูแรกสองประตูตอนหนึ่งครับยืนอยู่ข้างหน้านี่ตัวสูงสูงกว่าใครเลยครับตันไปเอาประตูแรกมาจนได้ครับนาทีที่69ครับ แลีจำเงนินเยือในรายนีมที่ังโัวานี่เล่นง่ายๆเลยนะครับธนาอิซอฝากชลวิทย์แล้วไปแต่ตัวครับแล้วชลวิทย์ก็ให้ทะลุช่องเปิดเข้ามาตรงนี้ก็ได้หมวกโล่งเลยครับผ่านไปเอาครับเจ้าบ้านน่าจะมาดูครับว่าจุดไฟติดหรือเปล่าตรงนี้ชลวิทย์ ครับชนลวิทย์ยกมาทางซ้ายแล้วมงโอ้โหทางด้านของวลาดยุทธครับจะมงตั้งก็ไม่เชิงครับจะมงยิงก็ไม่ใช่ครับเบาไว้หน่อยครับลูกนี้ลินเซฟสบายครับพีทครับโดดไปสองคนสุดท้ายแย่งมาได้ครับเอาวเลยครับการการมีโอกาสได้ลองตรงนี้โอ้โหยังเบาไปครับไม่เป็นปัญหาสําหรับบริบูรณ์นอครับลูกนี้ของบุกพีทครับบลินเปิดยาวมา หมเช็ดได้ด้วยครับเอราบแล้วโอ้โหแล้วได้ด้วยครับทางด้านของวิรยุทธ์แล้วเปิดเข้าในมาดิวสันได้ยิงลงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลงมาเป็นตัวสำรองครับหาประตูของตัวเองได้ครับวันนี้3ประตูตอนหนึ่งครับนิวสันโอ้จ่าจะหาประตูตีเสมอครับตอนนี้นี่ถือว่างานลำบากแล้วครับเจ้าบ้านนี่ครับจังหวะให้มานี่ก็โดนบล็อกแล้วนะครับจังหวะวิรยุทธ์ครับ ดูยมาตรงนี้นี่บล็อกอยู่2คนครับแต่บอลมันยังมาเข้าทางผมน,นั่งเนียวสันครับสัดไปรูปี้ได้สาววุฒิตำหน่งครับวสุขออกขวามาธนกรยาวมาที่นัดเทาวุฒิครับเท้าวุฒิพยามีโอกาสหาเปิดแล้วยังเคลียร์ไว้ได้ครับกีสัปดา บอลพัทละโดนอยู่2คนตรงนี้สุดท้ายโดนแย่งไปแต่ว่าบอลยังมาเข้าทางอยู่ครับเจ้าบ้านเชียงใหม่ยูเนเต็ดสุดท้ายผู้สินเป่าจบเกมเลครับเป็นทางด้านของทีมเยือนครับหนองบัวพิจิยาเอซีครับบุกมาเอาชนะทางด้านของเชียงใหม่ยูเนเต็ดได้3ประตูตอนหนึ่งครับ